วันนี้มาเจอกันอีกคลิปนะคะ วันนี้เรามี ห้า บทความดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีมีความสุขของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสี มาฝากทุกท่านนะคะ ข้อหนึ่ง วิธีทำให้ปีนี้ดีที่สุดในชีวิตคุณคือ ทำอารมณ์ให้ดี เพราะจำสูตรนี้ไว้ อารมณ์ดีเท่ากับอนาคต เป็นกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง ข้อสอง เสกความสุขได้ตามใจนึก ด้วยการเห็นคุณค่าสิ่งเล็กๆในชีวิต ดึงดูดแต่สิ่งดีงาม ด้วยการใส่ใจแต่เรื่องบวก สุขภาพดี มีพลังชีวิตเต็มเปี่ยม สาม ปล่อยวางคือทางสำเร็จ ยิ่งปล่อยวางผลลัพธ์ยิ่งมีพลัง จงสนุกกับปัจจุบัน สี่ ถ้าคุณไม่ชอบอะไรก็ไปเปลี่ยนมันซะ คุณไม่ใช่ต้นไม้ ถ้าคุณไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องไปทน เปลี่ยนมันซะ คุณมีอำนาจในการเลือก ในการสร้างชีวิตของคุณ ห้า คุณเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดิน เราทุกคนเกิดมาเพื่อปิติยินดีกับชีวิต ขณะที่สร้างคุณค่าอย่าไปเชื่อหลักการคิด เช่นการทนทุกข์ การชดใช้กรรม การขุดอดีตเป็นต้น คุณไม่สามารถสร้างสิ่งดีงามได้จากความรู้สึกแย่ๆ มันขัดกับสัจธรรม ขัดกับวิทยาศาสตร์ของสมอง และไม่มีทางเป็นไปได้ จงอยู่กับปัจจุบันด้วยความรู้สึกดีๆ ปัญหามีไว้เพื่อให้เราโต เมื่อมีปัญหาแนะนำให้เซลฟ์ทอล์ก พูดเตือนสติตัวเองดังๆซ้ำๆ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้จะมีแต่สิ่งดีๆในที่สุด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน มันจะทำให้ฉันมีชีวิตที่เติบโตก้าวหน้าและดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน ด้วยรักขอบคุณค่ะ